สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาสอนถักดอกไม้ติดกิ๊บนะคะ อุปกรณ์ที่ใช้ก็จะมีเชือกเอ็นนิ่มนะคะ สีก็แล้วแต่ว่าเราชอบสีอะไร ที่เลือกใช้ เอ็นนิ่มเพราะว่าเวลาเราใช้หรือว่าจับไปนานๆเนี่ย มันจะไม่เป็นขน ถ้าเป็นไหมพรมทั่วไปมันก็จะเป็นขนง่ายนะคะ ก็จะมี กิ๊บแบบเก็บผมนะคะ แล้วก็ กิ๊บแบบ แบบหนีบแบบแท็บๆแบบนี้นะคะ แล้วก็กิ๊บปากเป็ด แล้วก็ยางรัดผม แล้วก็เข็มกลัด จะมีแบบเล็ก แล้วก็ แบบใหญ่นะคะ แล้วแต่เราชอบ จะใช้เข็มโครเชต์เบอร์หนึ่งทับสองนะคะ แต่เราจะใช้เบอร์สองนะคะ ถัก แล้วก็จะมี ลูกปัดครึ่งซีกนะคะ ตัวนี้เราจะเอาไว้ตกแต่งเป็นเกสรดอกไม้นะคะ แล้วก็ปืนกาวพร้อมกาวแท่ง สำหรับ ติดดอกไม้นะคะ ให้ติดกับกิ๊บ เดี๋ยวเรามาเริ่มขั้นตอนในการถักดอกไม้กันเลยนะคะ เราจะเริ่มต้นด้วยการขึ้นโซ่สี่นะคะ ถักโซ่สี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ แล้วคล้องให้เป็นวงกลมนะคะ จากนั้น เราจะคอทอ ลงไปในห่วงวงกลม สิบ สิบหลักนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ พอสิบแล้ว ควักให้มันติดกันเป็นวงกลมนะคะ แถวต่อไปเราจะขึ้นโซ่สาม หนึ่ง สอง สาม แล้วเว้นหนึ่งช่องนะคะ เว้นหนึ่งหลัก แล้วก็คอทอตรงหลักที่ สาม แล้วก็โซ่สาม หนึ่ง สอง สาม เว้นหนึ่ง แล้วก็คอทอในหลักถัดไป เราจะทำแบบนี้อยู่ อยู่ห้าห่วงนะคะ มันจะเป็นดอกห้ากลีบนะคะ เว้นหนึ่ง มันจะได้อยู่ อยู่ห้า ห้ากลีบแบบนี้นะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ต่อไปเราจะถักกลีบนะคะ ให้เราเลื่อนห่วงมาหนึ่ง หนึ่งห่วงนะคะ ลงในช่อง ช่องที่หนึ่งนะคะ แล้วก็ขึ้นโซ่สอง หนึ่ง สอง คอหนึ่งคอ ลงไปใน ห่วงแรกนี่ห้าครั้งนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า พอครบห้าแล้วโซ่สองนะคะ หนึ่ง สอง ลงในห่วงเดิมแล้วก็ ลูดผ่านให้มัน ออกมาแบบนี้นะคะ เสร็จแล้วหนึ่งกลีบ แล้วก็ ช่องต่อไปกลีบต่อไปให้เลื่อนห่วงทุกครั้งนะคะ แล้วก็ทำเหมือนเดิมขึ้นโซ่สอง คอหนึ่งคอลงไปห้าครั้ง เราจะทำเหมือนกันแบบนี้ให้ครบทั้งห้า ห่วงนะคะ พอถักครบห้ากลีบมันก็จะออกมาเป็นแบบนี้นะคะ แถวที่สอง สุดท้ายตอนจบ เราก็จะมาคอทอตรง ตรงระหว่างกึ่งกลางของดอกนี่นะคะ แล้วก็ถักโซ่สาม หนึ่ง สอง สาม แล้วมาคอทอตรงระหว่างกลีบนี่นะคะแล้วก็ทำเหมือนกัน หนึ่ง สอง สาม ลงในระหว่างกลีบต่อถัดไปมันก็จะมีห่วงเหมือนกับชั้นแรกนะคะ ห้าห่วงเหมือนกัน แล้วก็เราก็เลื่อนห่วงหนึ่งหลักให้มาอยู่ตรงห่วงวงกลมหลักแรก ต่อไปเราจะขึ้นโซ่สามนะคะ หนึ่ง สอง สาม พอหนึ่งคอสามครั้ง หนึ่ง สอง สาม แล้วเราก็จะทำจิกดอกนะคะ โดยขึ้นโซ่สามอีก หนึ่ง สอง สาม พอสามแล้วนะคะ เราก็จะเอามาลอดผ่าน ล็อกให้ผ่านตรงปลายหลักที่สามนะคะ ลูด รูดให้มันติดกันนะคะ มันก็จะเป็นจิกดอกแบบนี้ แล้วก็ถักลงไปอีกสามครั้งในห่วงเดียวกันนะคะ หนึ่ง สอง สาม แล้วก็โซ่ลงสาม หนึ่ง สอง สาม ลงตรงหลักเดิมนะคะ ดึง รูดออกมาเลย เสร็จแล้วก็เลื่อนห่วงลงไปห่วงที่หลักที่สอง แล้วก็ขึ้นโซ่สาม ทำเหมือนเดิมนะคะ เสร็จแล้วเราก็เอามาจบตรงหลักแรก แล้วก็ตัดเก็บเชือกเลยนะคะ มันก็จะออกมาเป็นแบบนี้นะคะ แล้วก็ดึง แล้วก็เก็บปลายเชือกไว้ด้านล่างนะคะ ตัดเก็บปลายเชือก มันก็จะออกมาเป็น ดอกห้ากลีบแบบนี้นะคะ เสร็จแล้วเราก็ใช้กาวร้อน ติดเกสรดอกไม้นี่นะคะ ใช้กาวร้อน ติดแล้วก็ ยิงทับ ลงไป มันก็จะได้ดอกไม้แบบนี้นะคะ ต่อไปเราก็จะมาถักใบไม้กันนะคะ จะเริ่ม ต้นด้วย ขึ้นโซ่ เก้านะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า พอได้เก้าแล้ว เราจะมาคอทอหนึ่งหลักตรงหลักที่แปดนะคะ หนึ่ง แล้วพอหนึ่งคอตัวทีนะคะ สองครั้งในหลักถัดไป หนึ่ง สอง แล้วก็พอหนึ่งคออีกสองครั้งเป็นตัว F นะคะ หนึ่ง สอง แล้วก็หลักต่อไปพอหนึ่งคอสองครั้งในหลักเดียวกัน F นะคะ F สองครั้งในหลักเดียวกัน อยู่สอง อยู่สองหลักนะคะ ทำเหมือน เหมือนเมื่อกี้อีก อีกช่องหนึ่งนะคะ หนึ่ง สอง จากนั้นมันก็จะเหลือหลักเดียวนะคะ เราก็คอทอลงไปเลย หนึ่งหลัก หนึ่งหลักนะคะ แล้วก็วน กลับมา คอทออีกหนึ่งหลักนะคะ ต่อไป เราก็จะถักพอหนึ่งคอ F สองครั้งในหลักเดียวกันนะคะ หนึ่ง สอง แล้วก็พอหนึ่งคอ สองครั้งในหลักเดียวกันอีก อีก อีกช่องหนึ่งนะคะ หนึ่ง สอง มันก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ต่อไปพอหนึ่งคอตัว T เออตัว F อีกสองหลักนะคะ หนึ่ง สอง ต่อไปคอหนึ่งคอ ตัวทีอีกสองหลักนะคะ หนึ่ง สอง สุดท้ายก็เหลือคอทอ หนึ่งหลัก เสร็จแล้วเราก็เอามาจบติดกับหลักแรกเมื่อกี้นะคะ รูด ดึงผ่านเลย แล้วก็ล็อกนะคะ แล้วก็ ตัดเก็บเชือก มันก็จะเป็นรูปใบไม้ลักษณะนี้นะคะ หลังจากที่เราได้ทั้ง ถักใบไม้ แล้วก็ดอกไม้เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะถักเหมือนกันหมดเลยนะคะ ดอกไม้กับใบไม้แบบนี้เราจะใช้สีไหนก็ได้ แล้วเราก็จะเอามาติด กับ อุปกรณ์กิฟที่เราเตรียมไว้นะคะ ถ้าใครชอบแบบไหนก็ก็ติด ได้เลยนะคะ ไอตัวนี้ กิฟหนีบผมเก็บผมตัวนี้นะคะ เราก็จะเริ่มติด เราก็จะเริ่มติดตรงใบไม้ก่อนนะคะ ตรงปลาย เสร็จแล้วก็ ดอก สองดอก ทำเหมือนกันนะคะ สองข้าง ใช้กาวปืนกาวยิงติดนะคะ กิ๊บปากเป็ดนี่ก็เหมือนกันนะคะ กิ๊บมันจะเป็นแบบลักษณะนี้ เราจะติดใบไม้ก่อนนะคะ ติดใบไม้ทาบลงไปก่อน เสร็จแล้วก็ ติดดอกไม้ตาม ทับทับบนใบไม้นะคะ มันก็จะออกมาเป็นแบบนี้นะคะ ต่อไปกิ๊บแบบแท็บๆนี่นะคะ ตัวนี้จะมีพลาสติกหุ้มแข็งแรง ก็ก็ก็ติดเหมือนกับอ่ากิ๊บปากเป็ดเมื่อกี้นะคะ ติดใบไม้ก่อน แล้วก็ตามด้วยดอกไม้ ต่อไปยางรัด ยางรัดผมนะคะ เราจะติด ใบไม้ให้ติดกับดอกไม้ด้านหลังนี่นะคะ เสร็จแล้วก็เอากาวหยอด ตรง ด้านหลังนะคะ มันก็จะยืดยืดหยุ่นได้ แล้วก็จะมีตัวเข็มกลัดนะคะ มันก็จะมีเราก็จะมีเข็มกลัดเล็ก เข็มกลัดใหญ่แล้วแต่ว่าเราชอบแบบไหนนะคะ เราจะติดใบไม้ก่อน แบบนี้นะคะ สอง สองซีก สองใบ ให้เฉียง เฉียงมาทางแบบคนละด้านนะคะ แล้วก็ติดดอกไม้ทับ ตัวนี้เราก็ไปติดตกแต่งเสื้อหรือว่ากระเป๋าได้นะคะ ถ้าเพื่อนๆคนไหนได้ดูคลิปนี้แล้ว ช่วยกดแชร์แบ่งปันให้กับเพื่อนๆคนอื่นๆได้ดูด้วยนะคะ ส่วนเพื่อนๆที่รับชมผ่าน YouTube อย่าลืมกด Subscribe เพื่อไม่ให้พลาดดูชิ้นงานใหม่ๆในครั้งต่อไป ขอบคุณมากๆค่ะ สวัสดีค่ะ